ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคในวันนี้ก็อยู่แบบ Airplane Simulator กันเช่นเคยนะวันนี้นะเราก็จะมารีวิวเครื่องบินที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องบินในตำนานของโลกนี้แล้วก็เป็นเครื่องบินในตำนานของแมปนี้เช่นกันนะก็คือเป็นเครื่องบินที่เข้ามาตั้งแต่อัปเดตแรกๆของแมปนี้เลยมั้งนะฮะแต่น่าจะเก่ามากๆเลยนะนั่นคือเครื่องบิน fighter jet นะที่มีชื่อว่านี่ฮะ เอฟ สิบหก Falcon นะฮะก็เป็น เอฟ สิบหก ซี Falcon ก็เป็นเครื่องบินขับไล่นะฮะของเออน่าจะอเมริกานะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารุ่น Falcon นี่มันเป็นรุ่นของประเทศประเทศอะไรนะน่าจะอเมริกามั้งผมผมก็เริ่มไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับรุ่นของ เอฟ สิบหก นะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะ เอฟ สิบหก ก็เป็นเครื่องบิน fighter jet ที่ค่อนข้างจะสวยนะฮะแล้วก็มีราคาที่ไม่ได้แพงมากสำหรับแบบนี้นะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะไวพอสมควรเลยนะนั่นคือนี่ฮะมีราคาอยู่ทั้งหมด เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน แล้วก็การขับ สามสิบ วินะจะได้เงิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะเป็นไม้สำหรับ เอฟ สิบหก Falcon นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเสกให้ดูกันเลยนะซึ่ง เอฟ สิบหก รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะมีเอ่อปัญหาเรื่องกระจกนะในแมปนี้นะนี่ฮะ หน้าตาของ เอฟ สิบหก Falcon ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เอฟ สิบหก ซี นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามตามแบบ เอฟ สิบหก เลยนะก็คือสวยมากๆนะเป็นประมาณนี้นะก็คือค่อนข้างจะสวยพอสมควรโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องข้างนอกกันนะฮะก็เล่าประวัติของลำนี้ก่อนนะผมเออจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะก็ลำนี้ผลิตโดย Lockheed Martin มั้งนะฮะมาเมื่อตอนประมาณสงครามเย็นนะซึ่งก็เป็นเครื่องบินในตำนานเลยนะซึ่งเป็นเครื่องบินที่เออดีมากๆนะแล้วก็ยังดีจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเป็นประมาณนี้สำหรับ เอฟ สิบหก นะฮะโอเคแล้วก็หน้าตารอบๆของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เขาเรียกว่าเรียบเนียนนะแบบว่าลำแบบว่า เรียบๆตามสไตล์ เอฟ สิบหก สวยๆเลยนะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็มีท่ออากาศอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เครื่องยนต์หนึ่งเครื่องยนต์แล้วก็มีปีกค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะฮะ โอเคนะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับ เอฟ สิบหก นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเครื่องกันเลยนะก็ มาดู cockpit ของเขานะก็นี่ฮะ ห้องคนขับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะถือว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะก็เนี่ยฮะ ก็โล่งๆเลยนะฮะโล่ง มากๆนะฮะก็เป็นอะไรที่วิวดีพอสมควรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทาสีคือลำนี้นะฮะกระจกเขาจะค่อนข้างจะมืดมากๆเลยนะก็คือ ถ้าเกิดคุณขับตอนคืนเนี่ยคุณจะเห็นพื้นที่ได้ค่อนข้างจะยากนะถ้าเกิดคุณเล่นโหมด เอฟ พี เอส นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงสำหรับลำนี้นะก็คือมันมีบั๊กนะก็คือเราไม่สามารถมองเห็นเออ taxiway ได้นะฮะ taxiway คืออะไรนะฮะก็คุณเห็นเออไอตรงสีเหลืองๆนี่ไหมไอเส้นเหลืองๆเนี่ยมันมันเรียกว่า taxiway นะมันจะเป็นทางให้เครื่องบินเออขับไปรันเวย์นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในภายในห้องคนขับของ เอฟ สิบหก เนี่ยนี่ฮะเราจะไม่สามารถเห็น taxiway ได้เลยนะก็คือเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นของ taxiway นะเราจะมองเห็นแค่พื้นปกติแต่ว่า taxiway มันจะหายไปเลยถ้าเกิดเราเล่นโหมด เอฟ พี เอส เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะฮะสตาร์ทเครื่องนะฮะก็ มาเริ่มไปกันเลยนะก็ ซึ่งลำนี้ค่อนข้างจะต้องใช้ความเร็วในการ take off ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะสำหรับ fighter jet นะฮะ โอเคนะแล้วก็โอเคเลยโค้งนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปที่รันเวย์ให้ดูกันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็มาถึงรันเวย์กันแล้วนะฮะ ก็นี่ฮะหน้าตาของ เอฟ สิบหก นะฮะ C Falcon ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิด paint สีมันจะเท่กว่านี้นะ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวไม่ paint สีมันก็ถือว่าเท่อยู่ดีนะ โอเคแล้วก็มาเริ่มไปกันเลยนะฮะ ซึ่งลำนี้สามารถยิง missile ด้วยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ความเร็วต่ำสุดกันก่อนนะว่าจะไปจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการ take off นะฮะ นี่ฮะความเร็วต่ำสุดของเขาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นอตนะ ต้องการความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นอตในการขึ้นบินนะ โอเคแล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เก็บล้อนะฮะ เชิดที่ไปอย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะสำหรับ เอฟ สิบหก นะ แล้วก็เออเปิดกราฟิกสักครู่หนึ่งนะให้มันเออเห็นรอบๆนะฮะ โอเคแล้วก็เรียบร้อยเข้าสู่ความเร็ว hyper supersonic นะจะ hyper ละโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ส่วนห้องคนขับนะฮะ ดูนะฮะ มันไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ก็คือมืดมากๆนะ ถ้าเกิดคุณไม่ทาสีนะก็เนี่ย มองไม่เห็นเลยนะฮะ ซึ่งเออ <laughs> มันต้องไปทาสีขาวนะมันถึงจะเห็นนะ ก็เดี๋ยวผมเออขออนุญาตลงไปทาสีขาวสักครู่หนึ่งเพื่อเออเป็นความง่ายต่อการรีวิวแล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็น standard ของเขานะ ก็คือกระจกพื้นฐานเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ paint สีเนี่ย มันจะมืดมืดแบบนี้เลยนะ มืดมากๆนะ ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเออตัดภาพไปเออ paint สีสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็มา paint สี เอฟ สิบหก กันนะฮะ ก็หาสักครู่หนึ่งนะ เครื่องบินเยอะมากเลย โอเค แล้วก็ เอฟ สิบหก อยู่ตรงนี้นะฮะ paint สีนะฮะ เอาสีรองนะฮะ secondary นะฮะ เป็นโมดูล secondary ให้ paint เป็นสีขาวนะฮะ เท่านี้เราก็จะเห็นเห็นห้องคนขับได้ดีขึ้นแล้วนะ ก็คือเราต้องทาสีขาวก่อนนะ ก็เนี่ย นี่ฮะ สว่างขึ้นเยอะเลยนะ เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปเริ่มรีวิวกันต่อเลยดีกว่านะ เรามา paint สีเสร็จเรียบร้อยนะ โอเค ไปกันนะโอเคนะก็ขึ้นมานะ ก็คลิปนี้ก็เป็นตามคำขอของคนดูนะเขาขอมาให้รีวิว เอฟ สิบหก นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาคงระดับไปที่ สามพัน ห้าพัน ฟุตนะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะสำหรับ เอฟ สิบหก นะก็เนี่ย เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ดังมากนะฮะ เป็นประมาณนี้เน้นหรูๆมากกว่านะ แล้วก็เนี่ยฮะ ห้องคนขับนะฮะ โล่งมากๆนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ เป็นวิวที่ดีนะ ก็คือแบบว่าไม่มีอะไรมาขวางเลยนะฮะ โล่งโล่งกว่าทุกลำในเกมนี้นะ ผมบอกเลย โอเคนะ เป็นประมาณนี้สำหรับ เอฟ สิบหก นะฮะสำหรับห้องคนขับของเขานะ ก็ความเร็วสูงสุดนะฮะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นอตนะ เป็นประมาณนี้ก็ให้เอาไปคูณ หนึ่งจุดแปด นะ คุณจะได้ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงมานะฮะ โอเค แล้วก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะเนี่ยฮะ ก็ไปค่อนข้างเชียวไวนะ แล้วก็ลำนี้ยิง missile ได้นะ กดตรง special ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับมันก็สังเกตได้ว่ามันยิง missile ออกไปนะนี่ฮะ ก็อาจจะดูไม่ชัดนะเพราะว่ามันเออมันค่อนข้างครึ้มนะตอนนี้โอเคนะเป็นประมาณนี้นะการยิง missile ของ เอฟ สิบหก นะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่ความสูงสูงสุดให้ดูกันก่อนเลยนะว่าจะเป็นไงนะก็นะฮะก็เชิดหัวขึ้นไปได้เลยนะก็ถือว่าไวพอสมควรสำหรับการไต่ระดับนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ความเร็วความสูงสูงสุดกันก่อนดีกว่านะฮะ โอเคแล้วก็มาถึงความสูงสูงสุดของ เอฟ สิบหก กันแล้วนะก็จะอยู่ประมาณสี่ประมาณ ห้าหมื่น ฟุตนะเป็นประมาณนี้ในการไต่ความสูงนะก็อาจจะสูงสุดอยู่ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากสำหรับเออเครื่องบินขับไล่นะเป็นประมาณนี้นะก็ ประมาณนี้เลยนะฮะความคล่องตัวก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเออเครื่องบินขับไล่นะแล้วก็ นี่ฮะก็ค่อนข้างจะสวยนะสำหรับวิวของเขานะเนี่ย สำหรับมุมมองนี้นะก็ สวยงามแล้วสำหรับสำหรับ เอฟ สิบหก นะฮะโอเคนะก็ ประมาณนี้เลยนะฮะก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็ความสูงสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะลองไปเขาเรียกว่าเล่นท่ายากบนพื้นกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเพื่อความเป็นความเออเขาเรียกทดสอบความคล่องตัวของเครื่องบินนะโอเคแล้วก็ดับเครื่องเลยนะแล้วก็ลงไปนะฮะ การดับเครื่องมันจะเร็วกว่าการดิ่งลงไปตามปกตินะเพราะว่าความเร็วมันจะเพิ่มนะฮะก็เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องตอน ห้าพัน ฟุตนะฮะสตาร์ทเครื่องนะฮะโอเค ปลอดภัยนะฮะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับ เอฟ สิบหก เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเขาเรียกว่าดูความคล่องตัวของเขากันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะบินอยู่แถวๆนี้แหละโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอ่อเปิดโหมด Advanced กันเลยนะฮะเมื่อกี้ไปกดผิดไปกดกลางรอนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเอ่อการเขาเรียกว่าความคล่องตัวของ เอฟ สิบหก นะก็ถือว่าเป็นความคล่องตัวที่ดีมากๆสำหรับเออเครื่องบินขับไล่นะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับเอ่อการรีวิว F สิบหก C Falcon ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับเออราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะก็ถือว่าคุ้มพอสมควรเลยนะฮะก็มีความเร็วที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็เครื่องบินในราคานี้นะค่อนข้างจะคุ้มเลยนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าราคาแบบว่ามันอยู่กลางๆของ fighter jet แล้วก็ความเร็วมันก็ไม่ได้ห่างกับลำอื่นขนาดนั้นนะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นลำหนึ่งที่คุ้มค่าในการซื้อนะฮะถ้าเกิดคุณชอบแบบว่ารูปทรงแบบนี้แล้วก็ความเร็วนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมจะไปเขาเรียกว่าอัดคลิปอื่นแล้วนะครับคืนนี้ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ